เดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนนะคุณผู้ชมนะ พี่ขออนุญาตวิ่งไปเลยแล้ว เนี่ยเรือคืออะไรอะยังมีความจำเป็นอยู่ไหมยังงง วันนี้เนี่ยขออนุญาตนะครับผมมาใน <laughs> ชุดใหม่โซโลเนี่ยเราเล่นกันมาหลาย part เลยครับผมวันนี้อยู่กับวินสโมกซันจิเวอร์ชันบ้ากามมา <laughs> ลิ้นห้อยตานี่ปอนเรื่องกันดาวนี่พุ่งปีดฮะ ผมชอบมากซันจิเนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบ มากๆถึงมันจะดูบ้ากามถึงมันจะดูบ้าผู้หญิงเนี่ยนะครับแต่มันก็คือผมอะไม่ใช่ <laughs> วันนี้เรามีเหตุและผลทำไมเราถึงมาเล่นซันจินะครับมี FC เขาแนะนำพี่ปิมลองไปซื้อขาของซันจิเฮ้ยปกติเนี่ยเราใช้หมัดต่อยใช่ไหมท่าหนึ่ง combat เนี่ยท่าเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราจะเปลี่ยนแบบมาใช้แบบเท้าไฟแบบซันจิคุณผู้ชมว้าว โอเคแต่ว่า เราจะกลับไปใช้ผลพระจืดๆโง่ๆคุณ และไปมันส่งผลปีศาจเม็ดที่2สำหรับมันราคา 55,000 เอาจริงๆนะผมได้กลิ่น ผลปีศาจโลเกียฮะมันฉุนเข้ามาในจมูก โอ้ยอะไรวะอะไรวะมีใครมาเผาอะไรแถวนี้เนี่ยอ๋อข้างหลังพร้อมแล้วไปครับ ได้เลยนะ ผมได้เลยอ่ะ ผมได้อะไรคุณผู้ชมเฮ้ย ไอฟุต คือผลปีศาจน้ำแข็งคุณผู้ชมใช่ปะมันมีกี่ไอวะเดี๋ยวนึกก่อนแป๊บนึง <laughs> มันมีไอเดียว นี่คือผลปีศาจน้ำแข็ง ใช่เลยเพราะฉะนั้นไอปิมขออนุญาตโม้ยเลยครับ เอาละเอาละใช่ไหมนี่ใช่เลย ถือว่าดวงดีไหมอย่างนี้ถือว่าดวงดีไหมคุณผู้ชม ยังไงวะเนี่ยใช้ไงวะ เฮ้ย เฟี้ยวแล้วตีอ่ะตี damage เป็นไงบ้างวะ โอ้ damage เบามากคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยกันเดี๋ยวดูท่านดีเนี่ย โอ้โห เอาพี่ มึงตาย <laughs> จริงๆเนี่ยไอ้ผลน้ำแข็งเนี่ยมันก็เป็นสายโลเกียเหมือนกันปะ อ๋อนี่ชาร์จได้คุณผู้ชมแล้วปล่อย เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรามีภารกิจนะครับผมไปซื้อขาดำของซันจินะครับผมขออนุญาตเก็บดาบได้ป่ะคือถือทั้งหอกพกทั้งดาบเนี่ยมันดูแบบมันดูเป็นเด็กเกินไปอะคุณผู้ชม นี่ แล้วผมมีแบบปั่นจักรยานผ่านน้ำได้ป่ะ ถ้าได้ที่เฟี้ยวหรือว่าในอนาคตซันจิจะกลายเป็นขาน้ำแข็งวะเพ้อไปเรื่อย <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนว่าเรือกูเนี่ยอ๋อท่าเรือเดี๋ยวเราไปท่าเรือก่อนนะครับถ้าเป็นพี่สมัยก่อนนะพี่คงจะขโมยเรือเองไปละแต่คนมันเปลี่ยนยุคสมัยมันก็เปลี่ยนน้องเอ้ยขออนุญาตซื้อเรือหน่อยหา โอ้ แล้วเรือสปีดโบ๊ทมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ <laughs> แล้วทำไมผมต้องมานั่งเรือกุ๊กกุ๋ยอย่างนี้ด้วยโอ้ยจะบ้าตายต้องนั่งนึกแป๊บหนึ่งนะครับว่าเมืองมันอยู่เมืองไหนคุณผู้ชมไอขาของซันจิเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นเมือง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเรือก่อนนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นเมืองที่เราเคยไปฟาร์มไอเกาะบากี้อ่ะเมืองบากี้นะครับผม เฮ้ย คุณพระช่วย <laughs> อันนี้ก็ตามการ์ตูนเลยคุณผู้ชมตามการ์ตูนเลยดูดิโอ้โห แต่ ถ้าขึ้นเรือมันจะไวกว่าแต่ต่อไปนี้เราจะไม่ตายด้วยน้ำเลยฮะ <laughs> แต่เรือมันไวกว่าอยู่แล้ว ถ้ารายละเอียดมันดีนะโอ้แต่มันขึ้นเรือลำบากเว้ยคุณผู้ชมแบบนี้ถ้ามึงขึ้นเรือมึงขับเรือไปแล้วเป็นน้ำแข็งนะไม่พิมพ์อย่าเพ้อ <laughs> ผลน้ำแข็งนี่คือของจริงเดี๋ยวหาก่อนนะครับเมือง บากี้นะครับเมืองบากี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อขาดำกัน แล้วกูก็จำทางไม่ค่อยได้ด้วยนะครับขับไปก่อนโอเคด้านซ้ายมือเป็นเกาะท้องฟ้านะครับในคอมเมนต์เนี่ยนะครับผมแนะนำกันเยอะมากนะครับพี่ปิมตรงนั้นพี่ปิมตรงนี้ตรงนี้มีของลับขายตรงนั้นตรงอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยอ่านตลอดแหละนะครับ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมพูดถึงเรื่องการซื้อฮาคีไว้ใช่ไหมคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ด้านบนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลงมานะครับผมมันจะเจอช่องตรงนี้นะครับเดินทะลุมานี่จะมีเลลี่นะครับเลลี่จะยืนขายอยู่นะครับถ้าใครรู้แล้วก็ช่างมันนะครับแต่ถ้าใครยัง เอาน้องฮะ เอาน้องเอาน้องฮะพี่มีผลนะพี่มีเอาน้องเอาน้องฮะโอ้ไม่ได้ถูกปิด15 นาทีโอ้ ชะตามันเกือบขาดเลยหนู เอาเป็นว่าอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมนะใครจะหาซื้อก็มาโดนกันได้นะครับ แต่ผมหาเมืองบาร์กี้ก่อนสมองนี่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับจำทางก็ไม่ค่อยได้แต่ขับไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวก็เจอเองมาแล้วจ้า เมืองนี้นี่เองขับผ่านตั้งหลายรอบไอ้บ้าโอเคครับผมมันจะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมน้องสอนมาเฟิบ ไงต่อนะ <laughs> หยอกนี่มันอยู่ตรงนี้เดินเข้ามาตรงนี้เลยทะลุ โดนกูแค่นั้นแหละนะครับซื้อเลยราคาอยู่ที่150,000คุณผู้ชมเรียนรู้เลยครับเห็นไหมท่าหนึ่งเราจะเปลี่ยนเลยนะครับผมจากมือนะครับจะมาเป็นเท้านะครับลองท่าแซดดิ โอเคท่าแซดกระโดดนะครับ เนี่ยถ้าใครแบบว่าไม่ได้เล่นสายดาบเนี่ยนะครับผมเล่นสายแบบ ระยะประชิดเนี่ยนะครับผมก็มาซื้อขาดำตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มเนี่ย damage เยอะนะ84กว่านะครับ อันนี้ขนาดตัวผมไม่ค่อยอัพนะ ผมไม่ค่อยอัพอุ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องรีดิเพราะว่าไอ้ปิมเนี่ย มันมีผลปีศาจแล้วที่เป็นสายโลเกียเด้ออย่างนี้มันก็ต้องรีหรือเปล่าปิมเฮ้ยเว้ยเอาเลยละกัน รีเลยครับตอนนี้มีอยู่603แต้มคุณผู้ชมผลปีศาจเนี่ยเอาแบบไม่กักนะเอาไปครึ่งหนึ่ง <laughs> เหลืออยู่300 100เอาเป็นเดี๋ยวเอาสัก50ก่อนขอลองก่อน ว่าตีแรงขึ้นไหม อู้แรงขึ้นว่ะคุณผู้ชมแรงขึ้นมาก แรงขึ้นมากครับเราอัพผลปีศาจไปเมื่อกี้ แรงขึ้นมากครับใช้ได้เลย โอ้โหถึงด้วยถึงด้วย ทำเล่นทำเล่น ถึงนะครับ ถึงนะครับ อัพต่อเลยอีกสัก50ผมว่าต้องลงผลปีศาจเยอะหน่อยวะได้ไหมประมาณนี้เราจะไม่ลงดาบเลยเหรอปิมเราจะไม่ใช้ดาบโยรุเลยเหรอก็แง่ละนี่ลงผลปีศาจให้หมด <laughs> โอ้โห300คุณพระช่วย โอ้แรงมากแรงมากแรงได้ใจแรงได้ใจ โอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนนะคุณผู้ชมนะ พี่ขออนุญาตวิ่งไปเลยแล้ว เนี่ยพี่วิ่งไปเลยได้ไหมน้องเนี่ยคือเรือคืออะไรอะยังมีความจำเป็นอยู่ไหมยังงง <laughs> เอางี้พวกมึงล่าสุดที่มึงเดินทางข้ามแม่น้ำด้วยตีนเปล่าเนี่ยเมื่อไหร่วะ ไปต่อเลยครับวิ่งต่อดีนะผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าวันนี้กูส่งได้ผลปีศาจแบบบรรลัยบรรลัยเนี่ยกูจะทำยังไงดีเพราะ part ที่แล้วเนี่ยเอาจริงๆอ่านคอมเมนต์ไม่มีใครใช้ผลวิญญาณเลยผลของบุ๊กอะคือไม่มีเลยสักคนเดียวชีวิตแม่งอย่างเศร้านะครับถามว่ามันเก่งไหมมันก็คงมีคนที่ใช้เป็นแต่ไม่ใช่กูฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ะผมวิ่งมาจนถึงอะ <laughs> ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกูวิ่งจนถึงอะคุณผู้ชมดูดิไม่ใช่เรื่องตลกนะต้องบ้าจริงอะถึงทำได้นะครับ เนี่ยสบายเลย <laughs> ต่อไปเจอน้ำก็คือไม่มีอะไรต้องกลัวอุ้ยไกลจังวะเนี่ย ไปครับ ไหนดูซิ quest ปลดเลิก quest โอเค 550,000คุณพระช่วย 550,000เลยนะไหนดูที่ตัวเลเวลเท่าไหร่190นะครับผมไหวไหมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ดาบโยรุเลยนะคุณผู้ชมอย่าลืม ใช้ตีนี้ มาเด้โอ้โหเบานะครับเบา พี่ครับ ไหวไหม เขาตีเราไม่เข้าเลยครับ คือมอนพวกนี้ไม่ใช่มอนที่มีฮาคิไงคุณผู้ชมเขาตีเราไม่เข้าเลยครับ ผมเนี่ยอ่านคอมเมนต์นะครับเด็กๆบอกว่าถ้าเราเล่นสายโลเกียเนี่ยนะครับมอนที่เลเวลน้อยกว่าเราเนี่ยจะตีเราไม่เข้านะครับแต่ถ้ามอนตัวนั้นมีฮาคิก็จะตีเราเข้าแต่มอนพวกนี้มันไม่น่ามีเฮ้ยอย่างนี้ผมก็ฟาร์มแบบชิลๆเลยดูดิ ดูดิ โอ้โหท่า โอ้ เท่โคตร เท่โคตรมีท่าซีกท่าซีกอุ้ยมัน มานี่ มาดูท่าซีกันหน่อย โอ้โหแข็งเลยเว้ย โอ้ย โอ้ยมาดิว้าวโคตรมัน โอ้เดี๋ยวผมอัพผลปีศาจจริงนะ แค่คิดก็สนานแล้วเด็กๆว้าวมาดิ มานี่หน่อยครับ ขออนุญาตเลยครับ มาดิ โอ้โห โอ้ท่าไม่จากเล้าใจ โคตรมัน เดี๋ยวเราไปรับ quest ของคุณผู้ชมโอ้โหกูเพลินๆแล้ววันนี้การที่เราได้ผลปีศาจที่มันสายโลเกียเนี่ยคือมันสุดจริงๆนะคุณผู้ชมนะคือถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่เฮ้ยซื้อแล้วไงการที่เราซื้อเนี่ยเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการเลยแต่ถ้าเราสุ่มได้อะ โอ้โหอ๋อมันเป็นท่านกนี่ ตามฉบับตัวการ์ตูนเลยนะครับผม Ice Bird นี่ไงชื่อมันบอกอยู่นะครับโอ้เพลินกุละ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  โดนไหมโดนไหมเมื่อกี้เอา Ice Bird ไปกิน โดนแล้วจะแข็งเลยนะครับ Ice Bird โอ้ยดอกละ300กว่าคุณผู้ชม ถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เลเวล100นะครับผมเราจะได้ท่าใหม่คุณผู้ชมแม่งดีกว่าไอ้ผลวิญญาณ part ที่แล้วเยอะคุณลบคลิปทิ้งได้ไหมเนี่ย โอ้ quest แป๊บเดียวครับ 550,000 550,000 เงินเนี่ยพุ่งปีดพุ่งปาด100แล้วดูท่าวีกัน โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้ เชี่ยสุดจริง นี่คือท่าตามแบบฉบับการ์ตูนเลยคุณผู้ชม คือเขาจะเอามือเนี่ยนะครับแตะไปที่พื้นหรือว่าพวกน้ำอะไรเงี้ยนะครับแล้วทุกอย่างจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ เชี่ยมันเฮ้ยดีว่ะผมเวลตรงนี้มาเนี่ยยังไม่มีใครมากวนมาป่วนผมเลยนะก่อนผมอัดคลิปเนี่ยผมเก็บเลเวลอยู่อะตรงเกาะท้องฟ้าเจอโป เจอสรุปมันเป็นโปใช่ไหมผมอ่านคอมเมนต์ทุกคนคอมเมนต์ไปทิศทางเดียวกันครับพี่พิมพ์เจอโปครับผมก็อ๋อโอเคครับโปก็โปก็นั่นแหละนะครับช่างมันคุณผู้ชมมันได้แค่นั้นแหละพวกโปอ่ะ โคตรมันเลยว่ะไม่มันจริงนะคุณผู้ชม ฟึบ เก็บเลเวลไปในตัวด้วยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจไงอย่างที่บอกสัก80ขอ80เนี่ยได้เห็นแน่นอน ว่าท่าเป็นยังไงนะครับขาดำ ก็เท่ อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว quest อุ้ยนั่นแน่แน่เอากูใช่ไหมน่ะเอากูใช่ไหม โอ้ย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  เปลี่ยนผลปีศาจกันไหม <laughs> แม่งอย่างเฟี้ยวเยี่ยมไม่เกี่ยวเท่กุนอันนี้ quest อะไรอ่ะโปรดเลือก quest Warden คืออะไรอ่ะ850,000ไหนไหนไหนตัว Warden ไหนไหนไหน Warden ไหนไหนอุ้ย quest แค่ตัวเดียวเองง่ายๆอ่ะไม่ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย เชโดฟามิโก้เหรอ ไอ้คิดมึงสู้กูได้ไง คิดมึงสู้กูได้เหรอ โอ้ไม่ตีโคตรแรงเชื่อไม่ตีโคตรแรงคุณผู้ชม แต่ปีมันสู้ ว้าวว้าวว้าวแรงจัด โอ้โหโคตรแรงโอ้โห พี่ผมขอโทษ พี่ผมขอโทษพี่แอบได้ปะแอบได้ปะไม่รู้ไหม เชี่ย พี่ผมขอโทษพี่ผมไม่ไปยุ่งกับพี่แล้วขอโทษนะ พี่ผมไม่เอาแล้วผมจบแล้วไงพี่เขาบอกว่าเราไปเอาชนะ Warden ครับคุณผู้ชมซึ่ง Warden มันอยู่ไหนวะอ๋อตัวนี้เฮ้ยตัวนี้น่าจะไหวครับ เบาน้องเบาน้องมาดิมาดิมาดิ ไป แช่ โอ้โหแรงครับแรงไอตัวนี้ก็ไม่เบา น่าจะต้องใช้ผลปีศาจยิงมันอย่างเดียว โอ้โหชิแม่งลอยไปไกลเลยวะ จริงๆใช้ผลปีศาจตีมันเรื่อยๆก็ได้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องเอาเลือดไปแลกกับมัน มาดิโอ้โหแรงจัดพี่ชายแรงจัดเลยพี่ชาย แช่แข็ง วันกล้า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  ไอ้ตัวนี้ผมไม่ยุ่งเลยนะไอ้สองตัวเนี้ยอย่ามายุ่งกูนะ แม่งตีโคตรแรงเลยเหี้ยแม่งตีโคตรแรงชิป Warden โอ้โห EXP 1 ล้านอะไรคือชิป Warden วะใช่มึงไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ โอ้โหใช่เลยใช่เลยแต่ไม่ใช่มึงดิไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงมึงออกไปเลย แต่ถ้าเราแบบว่า โอ้โหแม่งต่อยผมหมัดเดียวโอ้หมัดละ200มึงบ้าปะเนี่ย มาดิ ตัวเดียวได้ไหมอะตัวเดียวได้ไหมอะ ไม่มีกันด้วยคุณผู้ชม มาดิ มาดิโอ้ ฉับเดียวฮะ โคตรแรงเลยเยี่ยมตีแรงจังอะเยี่ยมตีแรงจังอะ คือถ้าตัวเดียวผมว่าผมพอไหวอยู่แต่ว่าตอนนี้มันยืนอยู่ด้วยกันไงคุณผู้ชมเห็นป่ะมันยืนแบบมันยืนคู่เลยยืนคู่เป็นผัวเมียเลยตอนเนี้ยเอาเผลอมันรักกันมาก แอบหลอย แอบหลอยมาดิแอบหลอย มาดิ โอ้ยกูโดนอะไรกัน อะไรวะเนี่ยอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวละเฮ้ยผมว่าเราได้นะเนี่ย ผมว่าเราได้เนี่ยคุณผู้ชมโอ้ย กูโดนอะไรเนี่ย เดี๋ยว ออกไป ตอนนี้ใช้พลังผลปีศาจล้วนๆแล้วครับ มาดิกระเด้งออกไปกิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง มาดิมาดิตัวเดียวเนี่ยคือมันสบายถ้ามันสมมติว่ามาตัวเดียวเลยไปมันได้หมดละมาดิก็แค่นี้ มันยากอะไร คุณผู้ชมแล้วก็มาจบ quest เนี่ย1,600,000ใช่ไหมบอสเลเวลยังไม่ถึงฝากไว้ก่อนเถอะจะโดฟรา <laughs> โอเคครับ part นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกมนะครับไม่ว่าจะ Roblox นะครับหรือว่าทุกเกมเลยมือถือหรือว่าจะ PC ลองทักไปพูดคุยดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกัน part ต่อไปคุณมันเลย